จัดไรรอแค่เป็นเดอร์โซเฟส
โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่านะครับ วันนี้พี่ผมก็มาอยู่กับพี่zalowz นะครับ วันนี้ผมก็มาเล่น Apex Legends นะครับ ห่างหายกันไปนานครับสำหรับยูทูบเบอร์ครับ
โอเคครับผม
มาครับ
ชื่ออะไรชื่อช่องอะไร
ชื่อช่องไม่ใช่รีแลกรีแลกครับ
ล็อกเกอร์จ่าเหรอ
They got the champion.
สมเพศอ่ะ
<laughs> สมเพศอะไรครับ
โอ
นึงนะครั้บ
ยับอะกูบอกเลย จ่าเพื่อน
อะไรเพื่อน
ยับเพื่อน
ใช่เหรอ
Eyes in the sky. Care package coming in.
วันนี้ พี่ก็ มาถ่ายเล่นขำๆนะครับเด็กๆพี่ก็ stream สดด้วยนะครับตอนนี้ มีแชทสดมาหลายคนเลย
อากาศ
Yeah, R99 here.
เอ้ย เหี้ย ตกว่ะ
โง่หลาย
ได้ เราหิวแผลว่ะหิวพวกบวกอะไรเงี้ย
แต่ ก็ได้จัดให้เหมือนกันเพื่อน แต่ไม่เอาแม็กก่อนที่กู mark อะแม็กม่วงอะ
เนาะ
ไม่เอาแม็กม่วงเหรอ
I'll take that.
อ๋อ
น่ะที่นั่นน่ะแม็กม่วงอะ
อยู่บนนั้นใช่ไหม
เออแม็กเล็กแม็กเล็กเออ
โอเคโอเคโอเคสวัสดีครับคนดู300คนครับผม
จ่าจ่าเรียกไอ้ดอกเรียกไอ้ดอกเรียกเออใช่ปะวะ
ใช่หรอ
เฮ้ย ไม่รู้ว่าใช่เปล่านะ แต่ทำไมมันลงไปแปลกๆอะ
Get to bamboozling.
บังกะล้อเปล่า
ไม่มีคนนะ
ใช่ไหมบังกะล้อใช่ไหม โอ้ไม่น่ามีโลกล่องไม่เปิดเลย
ไม่ใช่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 
กล่องไม่ได้เปิดเลยเพื่อน
Kraber here.
เคเบิลจ่าเคเบิล
Never mind. Phoenix kit here.
ให้โอกาส
Body shield here.
ให้โอกาสกลับ ตัวกลับใจนะ
Level 3. Hostile right here, right in front of me.
อ่า
Yeah, I'll take that.
จัดให้จัดให้ อีโวไม่ทันละเหลือ14คน
วันนี้พี่รีแลกมากับใครโอ้มากับควายซาโลครับน้อง
<laughs> อะไรมันอ่านแชทอะไรมึงถ่ายคลิปอยู่มึงอ่านแชทอะไร
ไม่ได้อ่านครับผม stream สดผม
มึงงงอะไร
stream สดแล้วผมก็มาตัดให้
มึงจะตีส่วนที่อะไร
stream สดแล้วตัดให้คนดูดูไง
อะไรมึงบ่นอะไร
ก็กู stream สดไงแล้วกูก็มาตัด
โอ้ กูสมเพช
อัดคลิปลงไง
ไอ้ทุเรศเฮีย
อะไร
ฮะ
อะไร เนี่ยน้องอะไรเนี่ย
พูดแล้วกูอยาก
น้อง BY อะไรไม่รู้เนี่ย
รีวายอะไรมึง
BO อะอะไรเนี่ย
Got a hop up here.
ได้
Ember receiver.
อะไรเนี่ย ขอบคุณน้องอะอมนะครับ
<laughs> เอาแล้วครับ
โดโดเนทอะไรเนี่ย
เอ้า
2 บาทครึ่งบอกว่า
โอ้โห
บ้านเดี๋ยวปล่อยเงินกู้เถื่อนค่ะ ตอนนี้จะโดนตำรวจ้จับ
ได ได้ได้
อะไรเนี่ยตำรวจชื่อจ่าอะไรเนี่ยวิสุทธ์อะไรเนี่ย
ได้ เดี๋ยวตัดเอาเดี๋ยวตัดเอา
อันนี้ตัดออกนะครับเด็กๆไอ้จ่ามึงหาของแต่งให้กูดิ
อะไรครับ แต่งอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
กูอยากได้แม็กใหญ่กับจุก สองอ่ะ
I need a shotgun bolt.
ไม่มีทักอันเลยเนี่ย
โอ้โห อุ้ย
จอด จ่าได้ยินเสียงคน
ตรงไหน เสียงอะไรวะเสียงไดโนเสาร์วะ
ฟังดีๆ เสียงเหมือนตีนะจ่าเหมือนคือเหมือนมานั่งอ่ะเสียงเหมือนนั่งเดินอ่ะนั่งอ่ะ
ใช่ละใช่ละ หนึ่ง พี่จ่าหูฟัง3,000 บาทใช่ครับผม ฟังออกครับ
Yeah, backpack here.
ได้จุกซองแล้ว จ่าได้จุกซองแล้ว
Level 2. Dibs.
โอ้ย กูได้จุกไอ้จุกม่วงอ่ะ เสียงเหมือนเสียงตีนนะ
ซองไงซอง จ่าใช่ละว่าละมาเรา
Thanks.
ใช่มันเสียงแปลกๆอ่ะ
ละ มันมาเราแล้วเพื่อนมาเรา แล้ว
Adding an extra pair of eyes. Backing out of my drone.
นี่ไง เกาะอีโวฟ้า
แตก
แตก
Reloading.
โหไอ้เหี้ย โคตรกากอ่ะ
All the squad is trapped for good.
โอ้กระจอกเลยเฮีย
I'm fine, just fixing up.
เมื่อกี้พี่โรร้านพี่จ่าใช่ครับ
จ่า ไม่ขนามือกูว่ะ
อะไร
เฮ้ยไอ้จ่ามันเอาแม็กมามอบกูเว้ย
ใช่หรอ
เออเอาแม็กมามอบกูเลยไอ้จ่ายิงอะไรเพื่อนโดนกู
อ๋อ
ไอ้ชี้นี่มันโง่จริงเลยด้วยไอ้จ่ายเนี่ย
อะไร กูแค่ยิงว่ามันจะแตกได้หรือเปล่า
I'm recalling my drone.
ไม่กูหมายถึงไอ้มิเลตอะมันจะมาทำเหี้ยอะไรวะ อ๋อผู้เล่นมิเลตมันโง่ตัวดีกว่าแต่โทษทีนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ด่า
มาครับแต่มัน มีตัวเดียวในโลกครับชื่อ
We're already in the ring.
ผมไม่ได้ด่าผู้เล่นมิเลตนะครับผมหมายถึงไอเนี่ยครับไอเนี่ยครับไอบาสซี่นะครับเล่นมิเลตโง่ที่สุดในโลกครับ
ว่า บาส XI ครับ ไม่มีหรอกครับ ไม่มีหรอกครับ
ผู้เล่นมิเลตที่โง่ที่สุด
จุดชมวิว
เฮ้ยใจเห็นปะ ใจเปล่าใจเปล่า
I've got eyes on one of them over there.
ไหนๆอุ้ยเชี่ย
เจอ รับอีกแก
Enemy agent over there.
เฮ้ยเชี่ยเกือบตกสัตว์เกือบตก
อุ้ยใจเรา ใจดูหลังให้กูดูหลังให้กูดูหลังให้กู
Go bamboozle. Putting an eye in the sky.
มึงเอาโดรนไป
กูไปอีโวนะกูจะไปอีโวกูจะไปอีโว
ระเบิดมันยิงโดรนมึงอะเพื่อน
จะไปอีโวเพื่อนกูจะไปอีโว มันยิงขู่เฉยมังกรแบบพวกเนี้ย แม่งกูเล่นกูเห็นแม่งเล่นแล้วกูสาบไอ้เหี้ย
Taking him out with a decoy.
มีหุ่นยนต์นะหุ่นยนต์กับแบงกาลอมั้งเฮ้ยหุ่นยนต์กับ เวท
I'm recalling my drone.
จ่ายกลับเลยไหม
กลับไหนอะ
Hold on. Shield recharging.
เจสควอตเพื่อน
เข้าวงอ่ะ
เอาไงอะ เราจะหมดเหรอ
เข้าวงอ่ะเข้าวง
วง
มานี่มานี่มานี่
เรามีสายสลิงอยู่นะ
เราสลิงไปฝั่งนี้แล้วกันไอ้ฝั่งนั้น
Let's move here.
ไปทางไอ้นี่จ่าไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้อุโมงค์อ่ะอุโมงค์โง่ๆอ่ะ
อืม ได้
เราไปฝั่งนั้นเราโดนมารับแน่ กูเมื่อกี้ไม่ได้ดูด้วยว่าเกาะอะไรน่าจะเกาะม่วงอ่ะ
Let's relocate here.
ขอให้เดินเซอร์พงอ่ะขอร้องเลย จ้า
Optics here. Close range.
แมวอะ
เกาะเล็กไม่ค่อยมีว่ะเก็บมาแต่เกาะใหญ่อ่ะ เกาะใหญ่มีอย่างหลายอ่ะจ้ะ
ก็ใหญ่อ่ะโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้มีสองอัน
มี6 อันอ่ะ จ้า market บวกกันจ้ะหน้าเราเลย หน้าเราออกซ้ายไปเจอเลย น่าจะบวกกัน
เป็นหนึ่ง มันอาจอยู่ปะวะ
น่ะจ้ะน่ะ
น่าจัดอยู่นะ
จ้า
ว่า
เสียงชี้เสียงชี้เสียงชี้
Adding an extra pair of eyes.
ไอโรเราเสือกได้นะ
Already in the enemy spotted over there.
จ้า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 นี่นี่ไม่หนีไม่หนีสนามมาไม่หนีสนามมา
อ๋อโอเค
อ๋อมันบวกกันเองบวกกันเองบวกกันเองไม่รู้หีไม่รู้หี
Someone destroyed my
ยิง
โ
drone.
โดนกูสัตว์
ห
ไม่แม่นไม่แม่นไม่แม่นจ่าหลายนัดอยู่ ตัว Lifeline มี Lifeline กับหุ่นยนต์อยู่บ้านหลังนี้
I got an enemy right here.
ใช่ละ
แล้วก็อีกตีหนึ่งอยู่บนนี้
Let's move here.
ขึ้นบวกกันอะ
เราไม่บอกกันเสียเปล่า
เสือกก็ถอยไหมล่ะ
ได้หมดเพื่อน กูมีอันติถอย
Throwing grenade.
กูไม่มีเฮียเลย
Sending out my decoy.
แล้วมึงก็ใช้โดรนโง่ๆมึงอะ
จ่าหน้ากู
บวกกันเว้ย
ยังไง จ่าหน้ากูมา
Sending out my decoy. Recharging shields.
จ่าเจอเลย สวยจ่า
Opening fire.
เอามัน
Reloading. Recharging my shields.
แตกหนึ่ง
We got another squad here. That was the last.
โดนเพื่อนตัวเอง
โหเฮียเอ้ยโดนลูกสองกระบอก
ลูกหมดลูกหมดลูกหมดโอ้โห โอ้โหโดนว่าไอ้เชี่ยลูกหมดไอ้สัตว์
เฮีย แม่งโดนสองกระบอกจ่อ
เออกูโดนสองกระบอกเหมือนกัน
เฮ้ยถูกกดเฮีย
ไอ้เนี่ยไอ้จ่าทำแอคครับปืนก็ดีกว่า damage น้อยกว่าพี่
โอ้โห ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
It's a good day to take out some fools and be back in time for dinner. I got pork chops tonight.
Introducing your champion.
You know what I look like. Come find me.
Jump Master here. Good thing my buddies and I aren't afraid of heights.
จอมมาสเตอร์นะครับ
Follow me. I'm the jump master.
ไปตรงไหนดิเพื่อน กูอยากลงไปนัวมาโล
เนี่ยเหรอ
Just picking a place.
ไหนก็ได้เออนั่นก็ได้
ได้จับสมใจ มึงตลอดอ่ะเพื่อน
Loud and clear.
กูอยากนัว มึงจัดให้กูหน่อยดิ
กูให้มึงนัวตลอดอ่ะ แค่นั้นอ่ะ
Just a thought, we could land here.
ได้
บอกให้ จัดให้มึงได้ตลอดอ่ะ
I'll try and keep us under the radar.
กูชอบนัวเหมือนกัน
stream กูจะ lag ไหมเนี่ยเฮีย แต่คอมพี่ก็ลื่นนะครับเด็ก แต่ว่าใน stream เอ้ยใน stream จะ lag หรือเปล่า
เกี่ยวกับคอมครับใช่ครับ
ไม่เกี่ยวครับ
เกี่ยวกับคอมครับผม
คอมพี่ตั้ง3 ล้านนะครับเด็ก
ที่ไหนได้ 3,000 เหี้ย
How about this way?
ๆโอ้โหแต่คอมมึง3 บาทหรือเปล่า
คอมกู 300,000 เพื่อน
Yeah, now we're talking. Let's do this.
โอ้หน้ามึง
แบบคอมแบบแรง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 สัตว์อ่ะ
ไม่มีคอมด้วยเหรอ
Beginning ring countdown.
อะไร
เห็น
บ้านกูไม่ใช้คอมบ้านกูใช้โฮโลแกรมเอา
โอ้กูเห็นยังเป็นโน้ตบุ๊กอยู่เลยนะเพื่อน
คีย์บอร์ดก็โฮโลแกรมอ่ะก็งงเอางงเปล่า
โอ้
งงดิงงแดกดิ
แล้ว ตอนนี้มึงก็กดโต๊ะดิใช่ไหม
เออกูกดโต๊ะไงเท่ไหมอ่ะ
ใช่เหรอ
เท่
เท่อย่างลาวไม่ใช่กดโต๊ะนะโต๊ะจะหักแหลน่ะ
ร้องเจ เฮ้ยวิงแมนมอบดิ
นี่นะครับเด็กๆ โอเคเรื่องขึ้นเยอะเลย
วิงแมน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 
ให้โอกาสมันทำเกม
ไปเจอ
Taking fire.
มันทำเกมป่ะโลทำเกมป่ะ
โอ้โหออกเปิดกูมันเปิดกูมันเปิดกูมันเปิดกูเร็วเร็วดูดิดูดิ
ไอ้เชี่ยเอาก่อนไม่ได้
จะเก็บก่อนนี่เก็บก่อนนี่เก็บก่อนนี่ ตามอยู่ข้างนอกมีเวทมีเวทมีเวท เฮ้ย ในบวกในบวก
Get out there and bamboozle.
Thermite grenade out.
แตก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 ไปหนึ่งแตกไปหนึ่งแตกไปหนึ่งจ้า
ออกเทน
โอเคแหละเลยหนึ่ง
แตกหมด
น้องหนึ่งจ้ะ
ออกเทนแตกออกเทนแตกออกเทนเห็ด เหลือตีหนึ่งโลเหลือ ตีหนึ่ง
I think that was the whole squad. Last guy just kind of
ตีหนึ่งนะ
dropped.
เพื่อนมันตายหนึ่งจ่าไปหามึงละ
Shots fired and they're hitting me.
กูดัก ก็แตกจ้ะแตก
ยิงไอ้โลไอ้สัส ไว้เถอะ
จ้า แชมป์แตก
We took out the champion. They weren't so tough.
ยิงไอ้โลไอ้เหี้ย
อุ้ย แชมป์แตกไอ้เหี้ยกระจอกที่หายเลยเล่นเหี้ยอะไรน่ะ
หมดเมืองยังวะ
หมดละ
Recharging my shields.
แล้ว
1 minute until close. Rings nearby.
อะไรนะพี่โลละพี่จ่าหมดเลยโอ้โหใช่ครับ
โอ้ อะไรครับไม่เคยล้าครับ
ผมโอ้โหดูดีร้านเต็มตาเด็กๆก็เห็นนะ
ไอ้เหี้ยลอง ล้าที่งงว่ะ
Rings close. 45 seconds.
เสียงเหี้ย อะไร
Gotta hop up here. Anvil receiver.
ฟ้ามาสวย
ตายหากันไหนวะจ่า
R99
ไอ้จ่า
ผมนู่นเนี่ย
here.
ไอ้จ่าเล่นอาร์เก้าวะ
Yeah,
ไปตรงเนี้ย
under 30 seconds.
ไอ้จ่าเล่นอาร์
เล่นเล่นเล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่ใช่เล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่
เก้า ไปเอา skin ไอ้เหี้ยนั่นดิ
skin แล้วเออกูไม่ต้องการกูใช้แต่ skin ตัวเองเพื่อน
เฮ้ย skin ไอ้นั่นมันเวลา
New kill leader.
มันยิงคมนะเว้ยจ่า
Soon to be me.
skin เนี้ยนี่กูแนะนำเลย
ไหน
นะไอ้น่ะ เฮ้ยไหนวะศพไหนวะ
อุ้ย
Tick tock, 10 seconds.
ศพไหนวะ
อ๋อ skin ที่กู
Guess the ring's close.
เออศพ
ถือปะที่กูถือปะโลเนี่ย
เออไอ้ไหนไอ้ไหนไอ้ไหน
เนี่ย
เดี๋ยวดูดิ เออไอ้เออใช่แล้วไอ้เนี้ยอันเนี้ยคมอันเนี้ยคมอันนี้คม
เนี่ยที่มันมีแง่ งขิงไอ้เหี้ยเนี่ย
เออมันมีแง่ออกมามันทำเหมือนให้เล็งง่ายเว้ยจ่า
แง่งขิงไง
มันเหมือนว่าเล็งง่ายไหม
We're all outside the ring.
เออไม่รู้ ว่าแต่มันเหมือนแง่ง
We'll be safer inside.
ขิงไงไอ้เหี้ย
จ่า เวลากูใส่เล่นพีคีมนะกูไม่ค่อยชอบไอ้เชี่ยนี่เลยเอาออกไว้แม่งอับปีเหี้ยทำให้กูยิงไม่โดนไอ้สัตว์
Gotta hop up here. Choke.
เออแม่งมันแบบมันดูมันชาร์จปะแบบ งั้นไม่ละ
ใส่แล้วอับปีไม่รู้เนี่ย เวลากูใส่กูเล่นพีคีมกูใส่แค่จุกอย่างเดียวละกูไม่สนอะอย่างอื่นกูไม่สนอะ
เออ
ไอ้พวกเล่นอีวาก็แต่งเต็มๆไหมนะยิงโดนแหละโดนแหละ
อีวาอันดับหนึ่งครับกด
ฮะช็อกไอ้เหี้ยปืนเหี้ย
อีวาอีวากดหนึ่งครับ พีคีปกดศูนย์ครับ
ปืนเหี้ยไม่รู้ยิงยากที่ผายอีวาเหี้ยปัญญาอ่อนนี่ครับ
Check it out. Care package coming in.
มันก็เหมือน ใน Fortnite อะปืนรัวซองรัวปืนอะไรวะ
แท็กอ๋อแท็ก
เออแท็กกูว่าถนัดแท็ก
กูดัดปั๊มไป
แต่พัม
แต่นี่มันจะยิงแบบยิงช้ากว่าไง
แต่พัมก็ถนัดด้วยแต่เกมนี้แม่งคนละแบบเลย คิปเปอร์กับไอ้พัมอะคนละแบบว่า
เออจริงมันคนละแบบไปอันนั้นปั๊มมันกระสุนมันคงที่ไอ้ที่นี่
เออ
เออแดกไอ้สัตว์แม่ง
มันยากอะแค่นั้นแหละ
Medkit here if you need one.
จ้า มีคน
อยู่ไหนเพื่อน
น่าจะกูได้เสียงแกกๆอะ เสียงแบบเสียงขยับอะ
โอ้ยหูฟังมึงแบบขยะเปล่า หูฟังมึงหรือเปล่า
นิ่งๆดินิ่งๆดิจ่านิ่งๆดิ
นี่ละ
อ๋อไอ้เหี้ยเสียงตีนมึงเองไอ้สัสเว้ย
โอ้
จ่าบอกจ้า
ผมว่าละหูฟังพี่ซาโลจะกลางหน่อย
เกี่ยวมันจะกากแค่อยู่ในหมู่บ้านเอ้ยในแบบที่ใหญ่ๆอ่ะเพราะพี่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
Over there.
คิดโนด โอ้จ่าเฮียยาฟ้าใหญ่ไม่มี
กูมีโอ้กูมีอันเดียวอ่ะ
เฮ้ยจ่า
ขวาเรา
ในนี้มีเราเอาในนี้ก่อน
Faking him out with a decoy.
เก็บไอ้ดรอปนะพี่เห็นตะกี้นะ
The all-seeing eye.
ไอ้เคียโล
นี่ไง
I see one of them.
เคียโลไม่บอกกูไอ้เหี้ย
Activating hardware reboot.
จากกอบฟ้าจากกอบฟ้าก็แตกก็แตกแล้วก็หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สลิงไปนู่นแล้วไอ้แก
ก็แตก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  ตัวเดียววะ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวกูเห็นแค่ตัวเดียว อย่าทะลิงไปจริงดิ มาวิ่งมา
ใจเย็นเพื่อนโล
จะนิ่งๆอยู่กูอยู่กู
Go bamboozle, bam, bam, bamboo, fool.
เดี๋ยวละ มันบอกกันมันบอกกัน
อีเวนก็ร้องอีเวน
ก็ท้องแตกก็ท้องแตก
แตก ก่อนเล่นเก็บก่อนเล่น
ไปหนึ่งโลไปหนึ่ง
ซ้ำมันซ้ำเวทจ้าซ้ำเวทเก็บก่อนเล่น
ซ้ำแตกเวแตก
จ่าอยู่นี่จ่า เว้ยมันลุมยิงกูสองเลยว่ะ
ถอยกันไหมเพื่อนถอยกันไหมถอยกันไหม
จ่าจะเก็บก่อนเล่นก่อนไหมล่ะ
โอ้เฮียกูไม่ได้เก็บมา
เก็บกูเก็บก่อนเล่นนะ
Give him my shield to recharge.
ไปหนึ่งกูปั๊มก่อนกูปั๊มก่อน
วิไอ้จ่าคุณลั่น
มาตาผู้สาวมาเป็นหยุดที่ กัน
I'm fine, just fixing up.
จ่ามาละบนหัวเรา
Go bamboozle.
จ่ามาละหลังกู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 จ่าถอยไหมจ่าถอยถอยก่อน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 จ่ามานี่มานี่มานี่
Here.
ถอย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 กูกลัวเลย มันวิ่งมาหาเรา
ไม่มีจ่าไม่มีไม่มีมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลโคตรไกลเลยอยู่โคตรไกลเลยเอออยู่โคตรไกลเลยอยู่มันอยู่ตรงไอ้ตรงที่กูยิงหุ่นยนต์เมื่อกี้
ใช่เหรอ ไม่เสียง ใช่เหรอวะ โอ้กูบอกเลยลาเซอร์อย่าไปใช้นะครับเสียงโคตรเพี้ยนครับลาเซอร์ครับอย่าไปใช้ครับ
เมื่อกี้กูหันไปดู ลาเซอร์ก็ดีนะครับผมไปเล่นอ่ะ
แต่ ถ้าเกิดจะเข้าอ่ะก็เดี๋ยวผมก็แนะนำให้นะครับลาเซอร์ครับ
ดีผม โอ้โหดูดิเฮียด้าเงินสัตว์เฮียโอ้โห
เอาได้เลยเฮียอะไรอ่ะไม่มีหรอกครับ
ไม่เล่นแม่งดูดิเทียบไปด่าของเขาเทียบพอเขาแบบของเขาจะเข้าแบบ
เอา ไม่แต่ถ้าเขาสนับสนุนกูก็พร้อมสนับสนุนเขาเหมือนกัน
ไม่กูเขาไม่สนับสนุนแต่กูสนับสนุนเขาเพราะกู
โอ้
Razer X iPhone
ว่าครับเอาแบบ iPhone แบบสีขาวเลยอะ
เอาก็ Razer X iPhone
ไม่ อันนั้นมันคือ iPhone ครับไม่มี Razer ครับ
มีครับพี่เอาสติ๊กเกอร์ Razer มาแปะบนไอโต
<laughs> ไอ้แค่นั้นโง่ครับ <laughs> แมส Razer ครับ
เอา
ยาอ่อนเนี่ย
โคตรถุนนะจ้ากูเห็นอะในงานอะ
The all-seeing eye.
โคตรสะถุนอะ เหมือนควายอะจ่าเหมือนควายอะงงปะ
You got bamboozled.
Making them reboot.
เฮ้ยโล ใกล้ๆเรา
เกาะแตกจ่าในนี้เกาะฟ้าหมดเลย
โล ใกล้ๆเรา
เกาะฟ้าหมดเลยเฮียนี่เวทชัวเวทกับหุ่นยนต์ปะ ไอ้เฮียหุ่นยนต์ฮาบอกตัวนี้มันยังไม่ไปตายไหนเลยวะ
รอรับแม่งเนี่ยตรงนี้เนี่ยมาดิมึงวิ่งมาดิ
เออรับแม่งเนี่ยกูรับมึงอยู่เนี่ยมาดิ
ระเบิดกูก็ลืมเก็บมาเฮียโอ้ย
จ่าไปทางนี้ได้วะไปทางนี้ไปทางนี้ ได้
Enemy spotted far.
เออไปทางนี้จ่าไปทางนี้
เออว่ะ แล้วเราเข้าวงไหม
สองตัวจ่าสอง
They're far.
ตัวเพื่อนกันเพื่อนกัน
I see one.
เราดูไว้มันมาทางนี้ก็จัดแม่งเลย
เฮ้ยจ่าสามตัว
มา
เฮ้ย อะไรสามตัวอ๋อมันบวกกันมันบวกกันบวกกัน
อ๋อ เฮีย
Sending out my decoy.
สัตว์เอ้ยกูนึกว่าสามตัววิ่งไล่กันเหมือนเด็กอะเหมือนเด็กอะจ่าเหมือนเด็กวิ่งไล่กันอะจ่าเสือกไหมจ่าเสือกไหม
ละเออ
Prepare yourself. We have an enemy.
ไม่รู้ อ่ะ ใจกูไม่อยาก
จ่ามันมีไอ้หุ่นยนต์อะไอ้เหี้ยหุ่นยนต์อะมันรอดักอยู่น่ะไอ้หุ่นยนต์อะ ติ่มอะ เนี่ยตัว
I've got eyes on one of them over there.
น่ะตัวนึง แล้วเวทก็เป็นหนึ่งหนึ่งกัน
1 minute until close.
จ่าว่าไงจ่าว่าไง
Rings nearby.
ได้หมดได้หมดก็ได้หมด
แตกจ่ามันแตกละ
เรารอดีกว่าโล ปลอดภัยสุดละ
I see an enemy over there.
มาฝั่งไหนดูดิ
จ่ามีท่าทีคมอ่ะ พวกนรกอ่ะไป
I'm recalling my drone.
นี่เข้าวงกัน
ไป
มีท่าทีคมพวก นรกควายน่ะ
Sending out my decoy.
Sniper to this spot.
บอกเลยบอกเลยโคตรโคมไอ้พวกเฮียเนี่ย
จะมาทางกูมาทางกู
We're close to the ring.
พี่ จะใช้หูฟังอะไร
Get prepared. 30 seconds left.
ใช้ยี่ห้อสีเขียวครับแต่ถ้าเกิดเขาสนใจก็เดี๋ยวพี่จะบอกยี่ห้อให้ได้ครับ เดี๋ยวพี่จะบอกยี่ห้อเลยครับเด็ก
เนาะ พี่สโลใช้อะไรครับใช้ iPhone X Laser ครับ รุ่นนี้เพิ่งออกมาปีนี้ครับ
ๆโอ้โห
พี่อ่ะพี่คือพี่ได้ใช้เป็นคนแรกเลยของโลกอ่ะ
โอ้โห
ก็คิดเอาแล้วกัน
โอ้โห
ก็ถ้าเกิดiPhone อ่ะ คือแบบสนใจพี่ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้พี่มีสปอนเซอร์เป็น Razer แล้วไง
โอ้โหใช่เหรอสปอนเซอร์เหรอ
จ้าเนี่ยปะ
Chua, we're already in the ring.
ไม่มีไอ้สัตว์ เว้ย
Shotgun bolt here. Level 1.
พี่ซาโลเอ๋อเด็กโดนเพื่อนลงแขกทัชเพื่อนชมพู่ใช่ครับเมื่อกี้เอ๋อเด็กเลยครับ
ชักกันบก ไม่มีอะครับพี่จ่าที่ใส่ร้ายใส่ความผิดใช่ครับพี่จ่า
เอ๋อเด็กโดนเพื่อนลงแขกนะครับพี่ซาโล
Eyes in the sky.
ไอ้อะ
Care package coming in.
ไอ้เหี้ยจ่าตัวเป็นไก่ปากพูดมากชิบหายเลยผมเหม็นสาบมันปากมันออนไลน์ อะไรน่ะน้องน้องเขียนดีๆครับแต่ไม่เป็นไรครับพี่ก็เหม็นสาบปากมันเหมือนกันออนไลน์เลย
Getting my eyes in the sky.
ได้ อะไรเนี่ย
พี่เหม็นกลิ่นอ่ะ
พี่เอ้ย โอ้เฮียพี่ซาโล ทำไมตัวพี่เหม็นเปรี้ยวออนไลน์โอ้โห พี่ว่ามันไม่น่าอาบน้ำมาสัปดาห์นะ
Round 3.
เฮ้ยน้องแม่งรู้ได้ไงวะ
<laughs> ใช่เหรอมึงไม่อาบน้ำเหรอ
มันไม่มีหรอกครับไอ้เหี้ยอย่างนั้นมันก็เป็นทุเรศเกินไอ้เหี้ยอย่างนั้นมันแบบควายเหมือนมึงไงจ่าอย่างนั้นถ้าเกิดไม่อาบน้ำก็เป็นมึงไงเพื่อนถ้าไม่อาบน้ำอ่ะ
โอ้โห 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 ดูมันพูดครับเด็ก
ปกติตัวมันก็ไม่อาจ่าตัวนึงไอ้เหี้ยนี่โง่
Prepare yourself.
หลาย
We have an enemy.
ๆคือถ้ามึงด่ากูอ่ะคือมึงจะโดนเด็กกูอ่ะรุมกระทืบเลย
เกาะฟ้าจ่าเกาะฟ้าจ่าเกาะฟ้า
นะ
จ่าเกาะฟ้าสองตัวโง่ๆเลยตรงนี้ออกเทนกับเวทสองควายนรก
มึงจะเอาไหมล่ะนั่นแหละจบแค่นั้นแหละ ถ้าเอากูยิง
ฟ้าสองควาย
ถ้าเอามันตายนั่นแหละเออกูไม่อยากฆ่าคนเยอะกูไม่ชอบ
จ่าปั๊มยาละ จ่าปั๊มยาละ
เออดีละไอโลกูไม่ชอบฆ่าคนนี่เฮียกูไม่อยากทำให้เขาหัวร้อนไอ้เฮียเออ
อยู่ในบ้านหลังนะ เป็นซ่าประจำเลิกพูดดิเฮียกูเป็นซ่าพี่เอาไปอะไรอะ
โล โลมันมาบ้านเรา
อะไร
มึงโลเล่นโดนเถอะมันมาบ้านเราละ
ได้ยินเสียงละจ่าได้ยินเสียงละ จ่าอยู่บนหัวแล้ว จ่าอยู่กูจ่า อยู่กูอยู่กูจ่าดูหลังจ่าดูหลังไว้ดูหลังไว้ดูหลังไว้
เข้าบ้านเข้าบ้านมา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 
กูขึ้นไปโนแตกจ่ากูขึ้นไปโนแตก
Charging shield. Decoy escape.
เฮ้ย
Fire. Close. One more minute.
I'm down. I need to get back. One of them's right here.
Giving my shields a recharge.
โอ้โหเก็บเกาะกูเล่นเรียบร้อยเฮีย โอ้โหโดน 6,000 คิวฆ่าไอ้สัส
45. And they're hitting me. <laughs> You got bamboozled. Look at you. Recharging shields.
ความเกาะเล็กทำเฮียอะไรจ่า
มีเกาะใหญ่เฮีย
แตกดิ จ่าหลังมึงอะหลังมึงอะโดนดักหน้าเชื่อกูตุ่ม
30 to ring close. Great.
ปิดประตู ปั๊มดิปั๊มดิเออ
Giving my shields a recharge.
ฆ่ามันเปิดประตูมาฆ่ามันปึ้ง เอา
เอ้า
อีกที่หนึ่ง
เฮ้ย
อีกที่หนึ่ง
เด็กๆ
damage
โอ้โหดูโอ้โหเฮีย
อะไร จะทำอะไร จะทำอะไรเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนรักทำอะไร
แม่ วันนี้พี่ไม่ค่อยเอาเท่าไหร่นะปกติพี่จะสัก10 คิวนะเด็กๆเฮีย
โอ้โห
วันนี้พี่ก็ ไปก่อนครับเด็กๆเจอกันนะครับเด็กๆไปเด้อเด็กๆเด้อ
เลดไอ้เหี้ย